สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมีเรื่องมาบอกนะ ก็คือ แคปคัด มันไอตรงที่มันคัดอะ ที่มันตัดต่อรูปอะมัน เป็นมันติดโปรแล้วเราก็มาสอนวิธีแก้นะ อันดับแรกให้เราเลือกรูปที่ตัดต่อ เราก็เลือกมาเลย พอเราเลือกแล้วใช่ไหม เราให้กำการ ตัดต่ออะไรก็ได้อะ ตัดต่ออะไรก็ได้ เห็นไหมที่มันจะมีคำว่าโปรอะตอนแรกมันจะ มันมันก็จะมีคำว่าโปรแต่มันก็จะยังใช้ได้อยู่นะ โอเค แล้วก็ตัดต่ออะไรก็ได้เห็นไหมเห็นไหมมีคำว่า expert อยู่ เราก็ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็ตัดต่อใหม่เลย เอาใหม่นะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ อันดับแรก จะเอารูปเดิมนะ อ่า ทีนี้เราก็จะเอารูปเทลมา นี้ใช่ไหม แล้วก็แบบ กดตัดต่อแล้วก็ได้เลย อันนี้ทำให้ดูนะ นี่กดตัดต่อนะ อ่ะ แล้วมันจะขึ้น expert แบบแบบเป็นโปรใช่ไหม เรากด save save เป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหม เข้า YouTube เข้า YouTube เลยนะ อ่าทีนี้เราก็กดเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะใช้รูปนี้ แล้วเราก็ทำการ เลือกรูปออกมา นี่นะ เลือกรูปมาเลย แล้วมันจะมีอันนี้ใช่ไหมให้เราเลื่อนไปตรงรูปอย่างนี้ แล้วกดโอเคได้เลย นี่เสร็จแล้ว ง่ายๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย